สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทาง ช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ ช่อง จาตุรงค์การเกษตรขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศ การทำมาหากินการสู้ชีวิต การสร้างความร่ำรวย นะครับ ของเฒ่าแก่ของผู้ประกอบการรายย่อยนะครับ ของเกษตรกรนะครับที่เป็นเป็นเป็นเฒ่าแก่เนาะพี่น้องเนาะ ข้าเจ้าเฮ็ดจังซี่ล่ะครับข้าเจ้าจังรวย แต่บ่เฮ็ดงานก็บ่รวยเด้พี่น้อง นะครับหลักการของเราของช่องจาตุรงค์การเกษตรนะครับ ศรัทธา การสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับของเฒ่าแก่ไม่ว่าจะเป็นเฒ่าแก่เล็กเฒ่าแก่ใหญ่นะครับ ผมจึงมาถ่ายนะครับ บางท่านตั้งข้อสังเกตว่าทำไมช่องคุณจาตุรงค์มันมีแต่รถไถ นะครับรถสิบล้อ รถตัดอ้อยรถเกี่ยวข้าวนะครับ มองให้ลึกไปก่อนนั้นที่ผมถ่าย ให้ดู ก็สามารถที่จะอธิบายความได้ว่า ผมพาท่านไปดู กว่าที่คนคนหนึ่งเขาจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ช่างนะครับ เขาทำงานนะครับ เนี่ยนะครับเขาทำงานครับ สังคมไทยเรา ถ้าหากให้เกียรติคนทำงานไม่ว่างานนั้นจะเล็กจะใหญ่งานจะเป็นงานเก็บ ขยะงานอะไรมันเป็นอาชีพที่มีเกียรตินะครับเพราะว่าเขาทำอาชีพสุจริตครับเราต้องศรัทธาคนทำงานนะครับ ผมจึง มาถ่ายทำให้เห็น นะครับไม่ใช่ไปมองแต่ความสำเร็จ นะครับ แล้วรถไถรถสิบล้อเนี่ยกว่าที่เขาจะซื้อได้นะครับ มันเป็นล้านนะครับ ขั้นดีกับบอกสองล้านกว่าวันนี้พี่น้องเฮ้ย อันนี้ถ้าเมื่อสองมันก็ยวงแสนสี่แสนห้านี่แหละแต่ว่าบบบวกเครื่องคีบเข้าไปเด้ เครื่องคีบสิยวงหลายแสนอยู่เด้ ก็เลยนำพามาดูนะครับว่า เขาสร้างเนื้อสร้างตัวกันอย่างนี้แหละครับเฒ่าแก่ เนาะ เล่นหุ้นก็ต้องใช้ความรู้นะครับเล่นเหรียญคริปโต ก็ต้องใช้ความรู้ ปลูกบักทุเรียนก็ต้องใช้ความรู้เลยครับ ขอให้ แต่ว่าบังเอิญช่องของผมช่องเราเนี่ยนะครับ มันเป็นอาชีพเดิมที่ ที่ ที่คุณพ่อทำนะครับ แล้วก็ทำ ก็ทำมาแต่ดั้งเดิมนะครับ จนทุกวันนี้แกก็มาเป็นเฒ่าแก่เองกับน้องชายนะครับ มันก็พัฒนาเรื่อยมานะครับมันไม่ได้อยู่ที่เดิมหรอกครับ เสียงนี่แน่นปักเลยเป็นไง เนี่ยนะครับกว่าจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยนะครับ มันบ่แม่นนั่งอยู่ซื่อๆเด้พี่น้องเอ้ย นะครับ ปลูกมันก็ต้องใช้ความพยายามในการบำรุงรักษานะครับ งามอยู่พี่น้องเอ้ย บักฮีโน่ซีรีส์เจ็ดร้อยสี่ร้อยสิบนะครับ ไล่ซีบะโค เสียดายมันอีกอีกสองหน่วยมันไปใส่อยู่ครับเป็นซูโม่นะครับสองสองเจ็ด สองร้อยยี่สิบเครื่อง อี เอ็ม ร้อยครับ สิงห์ไฮเทคตัวนั้นไม่แน่ใจว่ามันจอดอยู่ล้านมั้ง อันนี้อยู่หลังลานเพิ่นนะครับ ฮีโน่สิงห์ไฮเทคนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามัน สอง เค หรือว่าตัวไหน หรือ สาม เอ็ม โมโลตัวนั้น ลูกเคยมันเป็นสร้างซ่อมครับเพิ่นเลยซ่อมบ่ยากบ่ย่านห้างครับมีสร้างซ่อม ของเป็นของเจ้าของ โอ้ยเพิ่นแลนครับ โอ้ยครับฟอร์ดหกหนึ่งศูนย์จะเป็นเสือไล่เสือบ่ไล่ดอกพี่น้องเบิ่งบ่เป็นยอมรับว่าเบิ่งบ่เป็นดอก ตำนี้มันหลายมันมันเสี้ยนนี่โคตรเสี้ยนนี่มันสิเบิ่งเป็นอยู่เด้ซุ่มเล่นรถไถฟอร์ดนี่ ไอ้เขียวๆหลังๆเนี่ยเขาเรียกกันถังดินทรายนะครับเขาเอาไว้ทวง เอาไว้ทวงน้ำหนักระหว่างเวลามันคีบอ้อยครับ ตัวนี้เป็นคีบคีบอ่าทางด้านหน้าปกติมันจะมีคีบของอันสามารถเกษตรยนต์นะครับเพิ่นสิกลับเผามัน อีกแบบหนึ่งเพิ่นที่ใช้กับรถกระเซ้าเพิ่นนะครับ ของรถอ่ารถตัดอ้อยชุดรถตัดอ้อยของสามารถเกษตรยนต์นะครับ ตัวนั้นก็บ่หน่อยเด้พี่น้องเอ้ยตัวก็ไปหกล้านแปดเจ็ดล้านเหมือนเนี่ยนะ ผมถึงบอกว่า อย่าไปหัวเราะย่อเขานะครับเถ้าแก่ไร่อ้อยนั่นนะครับ เฉพาะเครื่องมือก็พื้นฐานนี่ก็ปาเข้าไปสิบล้านยี่สิบล้านแล้วนะครับ เถ้าแก่ใหญ่ๆเพิ่นเพิ่นมีรถตัด รถตัดชุดหนึ่งนี่มันเจ็ดแปดล้านได้อยู่เลยนะพี่น้อง ของไทยประดิษฐ์เนี่ย ถ้าตัวหางแม่งปองหางสกอร์เปียนเนี่ยหกล้านหกล้านแปด ถ้าตัวมีรถกระเช้าด้วยกับหาล้านกว่าหาล้านหา หกล้าน ของสามารถเกษตรยนต์ก็เป็นได้ใส่อยู่เด้ครับ แต่ว่าเงินทุนเฮาบ่ถึงอ่ะ โอ้มันคีบ คักคักพี่น้อง โอ้เสียงนี่ครับ มันเขียบเงี้ยก็รถเท่าครับน้องว่าอย่างสั้นเด้ แต่ว่าน้ำมันไฮดรอลิกก็ต้องเติมเด้อพี่น้องเอ้ย มันเป็นของสามารถแหละครับเนี่ยมันใกล้ๆนะ สามารถเกษตรยนต์เนี่ยเพิ่นดังเรื่องคีบอ้อยมาก่อนก่อนที่เพิ่นว่าเฮ็ดรถอัน รถตัดอ้อยนะครับแล้วก็เขาเป็นเป็นเป็นอีกเจ้าหนึ่งที่ที่ผมนับถือในความพยายามนะครับ เขาแกประดิษฐ์รถตัดอ้อยขึ้นมานะครับจนทุกวันนี้ลูกแกเป็นจบวิศวะก็มาสานต่อในธุรกิจนี่แหละครับเพิ่นบ่ยอมแพ้นะเพิ่นจากเฮ็ดรถคีบอ้อยวันนี้เพิ่นเป็นเจ้าของบริษัทรถตัดอ้อยขายไปทั่วโลก ของสามารถเกษตรยนต์อยู่ไส้นาดอยู่หันค่า แล้วรถตัดเขาเจ้าเขาจะมาฝึกให้ได้พี่น้องไง เขามาฝึกจนเป็นน่ะต้องเข้าคอร์สนะครับว่ามันขับจังไดระบบบำรุงรักษาจังได สัญลักษณ์ของเขามันจะเป็นเขียวกับเหลือง คล้ายๆรถตัดอ้อยไทเกอร์แหละครับ ไทเกอร์เดี๋ยวเป็นโรงงานพิษณุโลกคือใดบุล่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิคีบ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขามีหลักการยังไงนะครับเวลาคีบอ้อย เพิ่นเสียอ้อยงอๆไปใส่ตรงกลางอะไรพวก <laughs> โอ้ นี่นะครับ คนย่ำกันนี่ย่ำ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 เดี๋ยวมันสิเต็มแล้วเพราะว่าเขาจะบองบ่สูง มันฮ้อนก็ต้องอดทนนะครับ นี่ เสียงแน่นดีขนาดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าของเรายัง น้องต้องพ่อต้องไปหาล้อมาเปลี่ยนใหม่แล้ว <laughs> รถเรายังไม่ได้พร้อมนะครับเพราะว่า คิวว่าท่านไหนออก ยกใส่ ยกใส่ นะครับ